วันก่อนเนี้ยคือโดนัลด์ทรัมป์เองก็เรียกว่าโอ้โหประกาศเรื่องของ เขาบอกว่าเขาชัยชนะของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาบอกว่าเขาได้มาจากที่ชาย border หมายถึงว่าการพูดถึงเรื่องชายแดน แล้วก็เรื่องของ ในร้านชำก็คือเรื่องราคาสินค้าเขาถึงชนะ แต่ทำไมสหรัฐอเมริกาแล้วก็ จีนเนี่ยจึงให้ความสำคัญกับเรื่องลาตินอเมริกา สมรภูมิ จีนและสหรัฐในลาตินอเมริกาเป็นอย่างไร เดี๋ยวมาคุยเรื่องนี้ลึกๆครับกับอาจารย์สุภพนังสัตว์ครับ อาจารย์สุภพครับ
ครับก็เรียกได้เลยนะว่า นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเนี่ย สนาม ประลองยุทธระหว่างอเมริกากับจีนเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันคงไม่ใช่เน้นหนักอยู่แถวเอเชียแปซิฟิกเป็นหลัก นะเหมือนที่เคยเป็นมานะแต่ว่าต่อไปเนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ในลาตินอเมริกา
ครับ ทำไมเป็นอย่างนั้น
ซึ่งประกอบด้วยอเมริกากลางและก็อเมริกาใต้
ครับ
นะครับสองแห่งนี้รวมกันแล้วนี่มีประชากรถึง650ล้านคน
โอ้
จำไม่ง่ายเลยนะว่าลาตินอเมริกามีประชากรเนี่ย พอๆกับอาเซียน นะครับเกือบจะเท่ากันเลยนะ
โอ้เยอะนะ 650 ล้าน
แล้วก็ยังล้าหลังล้าสมัยหลายๆประเทศก็ยังยากจนมากนะฮะ
ครับ
และข้อสำคัญคืออะไรครับมันเป็นเศรษฐกิจที่ มีความเกื้อกูลกับเศรษฐกิจจีนเนี่ยสูงมาก ก็คือมันเป็น complementary economy เพราะอะไรครับเพราะชาติหนึ่งขายสินค้าเกษตรขายแร่ธาตุขายอะไรต่างๆทั้งหลายที่มาจาก
อืม
ทรัพยากรธรรมชาติอะไรทั้งหลายนี่นะฮะอีกชาติหนึ่งเป็นฝ่ายซื้อ
ครับ
อีกชาติหนึ่งเป็นฝ่ายซื้อแล้วก็ขายสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ย
อืม
คืนไปให้แก่ชาติในลาตินอเมริกา นะครับ
อ๋อครับ
และข้อสำคัญคืออะไรครับลาตินอเมริกาแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ยมันเป็นหลังบ้าน ของสหรัฐอเมริกา นะ เราจะเห็นเลยว่าตอนนี้เนี่ยสหรัฐอเมริกาภายใต้การนำของประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยนะฮะได้ให้ความสำคัญต่อลาตินอเมริกาเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก นะ ไม่ว่าจะดูจากกรณีของไอ้การบริหารจัดการเรื่องชายแดนก็ดีนะครับที่มีการขึ้นภาษี สินค้า
ครับ
นะครับจากทั้งเม็กซิโกแคนาดาไปเรียบร้อยแล้ว
25% นะ
นะครับก็ขึ้นไปสูงนะฮะแต่ขณะเดียวกันมันไม่ใช่มีแค่นั้น นะครับ คือความจริงแล้วในอดีตเนี่ยอเมริกาเนี่ยเคยมีบทบาทมากในลาตินอเมริกานะครับไม่ว่าจะเรื่องการลงทุนเรื่องอะไรแล้วแต่ เพราะอะไรครับเพราะมันเป็นหลังบ้านคุณใหญ่ เพราะว่าโดยจัดปัจจัยภูมิศาสตร์อยู่ใกล้กันมากใช่ไหมฮะนะครับ และข้อสำคัญคือหลังบ้านของคุณเนี่ยมีประเทศเป็นสิบประเทศนะครับ ที่ มีขนาดของประชากรเนี่ยมากกว่าอเมริกา ร่วม2เท่าอ่ะนะ650ล้านคนอเมริกาก็ประมาณสัก340ล้านคนใช่ไหมครับก็เกือบเท่ากับ2เท่าของอเมริกานะครับนะครับแต่ว่ารายได้ต่อหัว GDP มันยังเล็กกับอเมริกาเทียบมันไม่ติดเลยนะครับแล้วโอกาสที่เติบใหญ่ก็มีใช่ไหมครับแล้วเป็นไงครับแล้วข้อสำคัญคืออะไรครับมันมีทั้งเรื่องของปัจจัยภูมิรัฐศาสตร์เข้ามาเกี่ยวพันด้วย อย่าง ถ้าผมถามคุณสมยศว่าคุณ นะครับคุณสมยศเนี่ยอยากให้ คู่อริ ที่เคยทะเลาะกันหรือว่าเคยเป็นศัตรูกันเนี่ยย้ายมาอยู่ใกล้ๆบ้านไหมครับ
ไม่อยากหรอกครับ
ได้บ้านมาอยู่ติดกับบ้านตัวเอง
ผมไม่เอาเลยเงี้ย
แล้วคุณ นอนด้วยความสบายใจไหม
ไม่สบายใจนอนไม่หลับเลยอย่างนี้
นะครับ ฉะนั้นผมบอกได้เลยว่าต่อไปนโยบายของสหรัฐอเมริกาภายใต้การนำของโดนัลด์ทรัมป์นี่ก็คืออะไรครับ ชูคำว่าภูมิภาคนิยมมากกว่า โลกานิยม ชูคำว่า regionalism มากกว่า
อืม
globalism หรือว่า globalization นะครับ
ครับ
และไอ้ภูมิภาคนิยมที่ทรัมป์จะให้ความสนใจอย่างมากก็คือนะครับชาติที่รายล้อมสหรัฐอเมริกาอยู่ ไม่ว่าจะเป็นแคนาดานะครับเม็กซิโกรวมตลอดถึงลาตินอเมริกาอาจจะเข้ามาถึงกรีนแลนด์ด้วย จะได้เราอย่าได้แปลกใจนะครับทำไมนโยบายของทรัมป์ต่อชาติที่ผมเอ่ยชื่อมาเนี่ยมันจึงมีสภาวะแบบที่เป็นมาในช่วงหลายๆที่ที่ผ่านมานะครับนะครับเช่นจะไปยึดเกาะกรีนแลนด์บ้างนะครับจะไปยึดคลองปานามาบ้างนะอะไรต่างๆทั้งหลายนะครับนะเพราะอะไรครับเพราะทรัมป์รู้แล้วว่าต่อไปเนี้ยนะครับการต่อสู้แข่งขันนะฮะซึ่งมันใกล้บ้านของตัวเองเข้ามาเต็มทีนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ลาตินอเมริกานะครับ
อืม
ซึ่ง ดูได้จากอะไรครับดูได้จากในช่วงเพียงแค่ประมาณ20กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ2 ทศวรรษเศษเนี่ย การค้าระหว่างจีนกับลาตินอเมริกามันเพิ่มขึ้นเนี่ยกว่า40เท่าตัว จากไม่ถึงหมื่นล้านเหรียญต่อปีนะครับกลายมาเมื่อปี 2023 เนี่ยข้อมูลสมบูรณ์ที่เรามีอยู่ในมือนะครับ คือมันขึ้นไปถึง 323,000 ล้านเหรียญประมาณนี้นะฮะนะครับจากไม่ถึงหมื่นเหรียญมันขึ้นมาเป็น 300,000 กว่าล้านเหรียญนะฮะแต่ขึ้นมา40เท่าในเวลาเพียงแค่20กว่าปีเล็กน้อยคือตั้งแต่ปี 2000 ถึง 2023 นี่นะฮะ ก็มันก้าวกระโดดอย่างมากนะและขณะเดียวกันเนี่ย การค้าระหว่างอเมริกากับลาตินอเมริกาเนี่ยก็ลดลงอย่างต่อเนื่องโดยอย่างยิ่งตั้งแต่ปี 2015 เป็นต้นมานะครับเพราะว่าหลังจากที่สงครามเย็นไปได้สิ้นสุดลงแล้วเนี่ย สงครามเย็นก็สิ้นสุดลงตอนที่สหภาพโซเวียตล่มสลายก็คือประมาณตั้งปี 1991 นี่นะฮะ ก่อนหน้านั้นเนี่ยอเมริกาก็ยังให้ความสนใจแก่ลาตินอเมริกามากเพราะอะไรครับเพราะว่ามันมีการเคลื่อนไหวต่อสู้ของฝ่ายสังคมนิยมสูงมากในลาตินอเมริกาอย่างที่เรารู้กันอยู่นะครับเราไปดูดิครับเชกูวาราก็ดีไม่รู้ต้องกี่คนกี่คนใช่ไหมครับนะ ที่เรารับรู้กันเนี่ยนะฮะนะก็ถือว่าเอาเรื่องของมาร์คเลนินนะครับ ความคิดเหมาเจ๋อตงเนี่ยนะครับมาเป็นคัมภีร์ในการปฏิวัติใช่ไหมฮะนะครับเป็นไงครับมันก็ทำให้อเมริกาเองเนี่ยให้ความสนใจเพราะเกรงภัยคุกคามที่มาจากอีกลัทธิหนึ่งซึ่งอยู่กับตรงกันข้ามกับลัทธิทุนนิยมของตัวเองเป็นไงครับก็พยายามเข้าไปลงทุนเข้าไปให้ความช่วยเหลือต่างๆ แต่ว่าพอโซเวียตล่มสลายเนี่ยอเมริกาก็เปลี่ยนท่าทีอย่างชัดเจนก็คือไม่ได้ให้ความสนใจแต่แก่ภูมิภาคนี้เองนะและปรากฏว่าเป็นไงครับมันก็เป็นช่วงเดียวกันกับที่จีนเนี่ยพังอาจขึ้นมา
อืม
แต่เราถามว่าจีนมันเริ่มพังอาจขึ้นมาสู่เวทีสากลอย่างเด่นชัดเนี่ย ก็คือตั้งแต่ช่วงต้นทศวรรษที่1990เป็นต้นมา ประมาณสัก10 ปีก่อนที่อเมริกาก่อนที่จีนจะเข้าเป็น สมาชิกของ WTO นี่นะฮะเพราะอะไรครับเพราะจีนสามารถจัดการกับปัญหาที่นั่นเหมือนได้เรียบร้อยไงปัญหาที่นั่นเหมือนในอเมริกาในจีนมันก็เกิดขึ้นในกลางปี
WTO อืม
1989 ใช่ไหมฮะ
ครับ
ซึ่งกลายเป็นความไม่สงบที่ใหญ่โตมากใช่ไหมฮะทำให้จีนถูกวิพากษ์วิจารณ์มากจนถึงทุกวันนี้ใช่ไหมฮะเป็นไงครับ
ครับ
เมื่อเขาจัดการได้เรียบร้อยแล้วเป็นไงเขาก็เริ่มตั้งหลักและในช่วงนี้เป็นช่วงที่อเมริกาเนี่ยลดบทบาทของตัวเองในลาตินอเมริกาขณะจีนเนี่ยเริ่มพังงาดขึ้นมา GDP ก็เริ่มโตเป็นตัวเลข2หลักเนี่ย ก็ ตั้งแต่ต้นศตวรรษ 1990 นี่แหละนะครับเพราะว่ามีการลงทุนจากต่างประเทศมากมายทั่วโลกนะครับเคลื่อนย้ายกองทัพทุนเข้าไปในจีนเนี่ยอย่างต่อเนื่องใช่ไหมครับการค้าต่างประเทศก็ขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะครับและยิ่งมา จีนมาเข้า WTO ในเวลาอีกประมาณสัก10ปีต่อมาคือตั้งแต่ปลายปี 2001 เนี่ยจีนก็ยิ่งพุ่งทะยานเลยใช่ไหมครับนะครับฉะนั้นมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับลาตินอเมริกาเนี่ยก็ขยายตัวในทุกมิติโดยเฉพาะอย่างยิ่งมิติทางเศรษฐกิจนะครับก็คือเพิ่มขึ้นถึงกว่า 40 เท่าในช่วงเวลาเพียงแค่2ทศวรรษเศษนี่นะก็ถือว่ามากมายแล้วก็ตั้งแต่ นะครับปี2ปีที่ผ่านมานี่นะครับปรากฏว่าเลยครับปรากฏว่าอเมริกา ค้ากับลาตินอเมริกาเนี่ยน้อยกว่าที่ลาตินอเมริกาค้ากับจีนเนี่ย 50% ครับนะ
โอ้
ก็เห็นได้มากมายมหาศาลนะและล่าสุดเนี่ย
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
จีนยังไม่ได้วันการนี้ครับเข้าไปลงทุนเรื่อง infrastructure อย่างมากมาย
อ๋อ
ในลาตินอเมริกาและ infrastructure ที่จีนให้ความสนใจมากเป็นพิเศษก็คือพัฒนาท่าเรือ
ครับ อืม อะไรครับ
อย่างนี้ไอ้ชางไคนะครับที่เปรูเนี่ยนะครับที่พัฒนาล่าสุดแล้วก็คือฮากันนาบเนี่ยและทำให้อเมริกาตื่นตัวอย่างมากเกี่ยวกับเรื่องคลองปานามาก่อนหน้านี้
อ๋อครับ อืม
คลองปานามาไม่เคยมีใครพูดถึงนะฮะแต่ว่ามันสำคัญยังไงนะแต่ว่าทำไมรัฐบาลทรัมป์เนี่ยให้ความสำคัญมากเหลือเกินนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าพอจีนเนี่ยลุกเข้าไปในอเมริกาใต้มากๆแล้วก็ไปพัฒนาท่าเรือเปรูก็คือที่ชางไคนี่นะฮะ
ครับ เออทำไมให้
มันจะทำให้การย่นระยะทางเดินทางระหว่างจีนมาถึง อเมริกาใต้เนี่ย จาก33วันมาเหลือ23วันไง
โอ้
หายไปต้อง10วันนะ
ลดไป10 วันนะถึงว่าอเมริกา
และ 23 วันเนี่ยมัน
ทำหนึ่งกลัว
ถือว่าใกล้นิดเดียวนะครับนะ
ครับ
เพราะว่าจีนเนี่ยจะไปซื้อน้ำมันจากตะวันออกกลางไม่ใช่เวลาไม่ต่ำกว่าเดือน 40-50 วันนะฮะกว่าที่น้ำมันจากตะวันออกกลางจะส่งมาถึงจีนได้นี่นะฮะแต่ว่าคุณก็ไปปฏิสัมพันธ์กับลาตินอเมริกาซึ่งก็มีทรัพยากรธรรมชาติทุกรูปแบบแร่ธาตุก็เยอะเกษตรก็เยอะแล้วข้อสำคัญมีพลังงานด้วยมีน้ำมันด้วยใช่ไหมครับอย่างเวเนซุเอลาเนี่ยน้ำมัน
ครับ น้ำมันก็มี ครับ เป็นว่า
สำรองน้ำมันเนี่ยมหาศาลเลยใช่ไหมครับนะเป็นไงครับเพราะอะไรครับเพราะเศรษฐกิจมันเกื้อกูลกันนะต่างคนต่างได้รับประโยชน์เวลาที่มีความสัมพันธ์กันนี่นะฮะเป็นไงครับมันก็เลยทำให้เป็นไงครับมันก็เลยทำให้โอกาสในการขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะครับและนี่เองก็เลยเป็นครับเรามองเห็นแล้วว่าถ้าเผื่อว่าตัวเองไม่เข้าไปมีบทบาทและก็มานึกขึ้นได้ว่าไอ้คลองปานามาเนี่ยมันเป็นคลองที่
มาเยอะ ครับ
สหรัฐอเมริกาเนี่ยเข้าไปลงทุน
ขุด
ในปานามาในขณะนั้นนี่นะฮะตั้งแต่ปีไหนครับคุณนุ้ยครับแล้วใช้เงินไปเท่าไหร่ครับ
เยอะนะถึงปีเท่าไหร่หนึ่ง
2014
อ๋อ
นะครับ ก็คือหลังจากราชวงศ์ชิงล่มสลายไม่กี่ปีนะครับ
เออ ครับครับ
อเมริกาก็เข้าไปลงทุนในการขุดคลองปานามาซึ่งมันซับซ้อนมากนะฮะและใช้เงินในขณะนั้นเนี่ยถึง375ล้านเหรียญสหรัฐ
ครับ
นะซึ่งถือว่าเยอะมากในสมัยนั้นนะฮะนะครับแล้วก็เสียชีวิตคนที่ขนไปทำงานเนี่ยก็ว่าไม่น่าจะมี 30,000 คนที่ตายพวกไข้มาลาเรียบ้างอะไรต่างๆบ้างเนี่ยนะฮะอเมริกามีความรู้สึกว่าเอ๊ะไอ้คลองนี้ตัวเองเป็นคนขุดนะ
เออ
แต่ว่าต่อมาเนี่ยประมาณสักปี 1966 กว่าเนี่ย มันก็เกิดการลุกฮือขึ้นมาของคนในปานามาต่อต้านอเมริกาที่อยู่ในปานามาใช่ไหมฮะก่อความไม่สงบอยู่เรื่อยๆจนในที่สุดแล้วเนี่ยครับรัฐบาลของจิมมี่คาร์เตอร์นะครับ
ต้องยอม
ในปี 1977 เนี่ยนะฮะก็เริ่มตกลงกับมีสนธิสัญญากับปานามาใหม่เพื่อจะค่อยๆส่งมอบคืนไอ้คลองปานามานี่ไปให้แก่ปานามาเองและในที่สุดก็ส่งมอบคืนอย่างสมบูรณ์ก็คือในปี1999 นะฮะนะครับ
ครับ
ก็คือเริ่มมีสนธิสัญญาว่าจะส่งคืนเนี่ยตั้งแต่1977 ก็ใช้เวลา 22 ปีนะฮะกว่าที่จะส่งคืนอย่างสมบูรณ์นะฮะและตอนนี้เป็นไงครับพอเล็งเห็นแล้วว่าโอ้โหไอ้คลองนี้มันสำคัญมากและจีนเองก็ลุกขึ้นเข้าไปในภูมิภาคนั้นอย่างมากสร้างท่าเรือไม่รู้ตั้งกี่ท่าเรือกี่ท่าเรือทรัมป์เลยอ้างว่าครับบอกจีนเนี่ยไปมีบทบาทในคลองปานามามากนะฮะตัวอย่างเช่นบริหารทั้งต้นคลองและปลายคลองนะฮะ
เออหมดเลยเป็นของจีน
ก็มีความยาวสักประมาณสัก80กว่ากิโลนี่นะฮะเป็นไงครับ
ครับ
ก็ปรากฏว่าพอไปเช็คดูแล้วเนี่ย ไอ้บริษัทที่มันไปลงทุน ในคลองปานา มามากๆเนี่ยคุณรู้ไหมว่าคือบริษัทอะไรครับ
บริษัทอะไรอ่ะ
มันก็คือฮัตชิสันโฮลดิ้ง ของฮ่องกง
อ๋อของฮ่องกง
ในอดีตมันคือของลีกาชิงนั่นแหละเราคงจำได้ว่า
ทำมานานแล้วล่ะ อันนี้ก็เชงใช่
สมัยก่อนลีกาชิงมีฮัตชิสันวังเปาใช่ไหมฮะที่บริษัทใหญ่โตมากแล้วต่อมามันก็แปรรูปมาเป็นไอ้ฮัตชิสันพอร์ตโฮลดิ้งนี่นะฮะซึ่งลงทุนไปไม่รู้เป็นร้อยๆท่าเรือทั่วโลกรวมทั้งที่แหลมฉบังของเราด้วยแหลมฉบังของเราเนี่ยฮัตชิสันก็มาลงทุนอยู่ต้องหลาย
ใช่ฮะ อืม อืม
port ใช่ไหมฮะ
ครับ
หลายท่านะ
หลายท่า
ครับ หลายแพหลาย pier นะครับนะเป็นไงครับฉะนั้นแล้วมันเป็นอาชีพของเขาอ่ะเพราะฮ่องกงมันเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางทะเลของโลกไงครั้งหนึ่งมันเคยเป็นท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลกใช่ไหมฮะนะครับ
ครับ เขา เขาระดับโลกอ่ะ
นะ
<laughs> ทำระดับโลก
แต่ว่าถามว่ามีบริษัทจีนเข้าไปลงทุนแถวนั้นมันก็แน่นอนล่ะในเมื่อชาติมหาอำนาจที่เป็นเพื่อนบ้านกันเนี่ยเขาไม่สนใจไงนะมันก็แน่นอนไอ้ชาติที่
อืม
เขาเห็นว่าเข้ามาลงทุนแล้วเนี่ยมันพอที่จะเป็นประโยชน์ร่วมกันหรืออย่างน้อยมีกำไรอ่ะนะ
ครับ
ชาติไหนไปลงทุนไหนก็ต้องคิดถึงหลายๆด้านรวมทั้งกำไรด้วยใช่ไหมครับก็เลยเห็นว่ามันลงทุนในปานามาเนี่ยมันจะมีประโยชน์ตอนนี้เป็นไงครับทรัมป์บอกว่าถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องก็จะเข้าไปยึดเลยทั้ง
อืม
ปานามาด้วยแล้วก็กรีนแลนด์ด้วยใช่ไหมครับแต่ที่ผมกล่าวมาทั้งหมดต้องการสรุปก็คืออะไรครับว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะทรัมป์จะชูคำว่าภูมิภาคนิยมและให้ความสำคัญต่อภูมิภาคที่เป็นภูมิภาคใกล้บ้านเรือนเคียงเดียวกับสหรัฐอเมริกานะก็คือ ลาตินอเมริกาทั่วทั้งภูมิภาคนะซึ่งมีคนถึง650ล้านคนอันนี้ยังไม่รวมเม็กซิโกอีก130กว่าล้านคนนะฮะนะครับ
ครับ
รวมแล้วมันก็รวม700-800 ล้านคนนะครับนะถือว่าไม่ใช่น้อยนะครับอเมริกาก็มีประมาณสัก300กว่าล้านคนใช่ไหมครับแคนาดาอีกประมาณไม่กี่สิบล้านคนใช่ไหมครับนะครับฉะนั้นเราก็จะเห็นเลยว่าต่อไปเนี้ย สนามสัพยุทธ์หรือว่าการเผชิญหน้าการต่อสู้สัพยุทธ์ในเครื่องหมายคำพูดนะฮะ
ครับ
ระหว่างอเมริกากับจีนนั้นก็คือลาตินอเมริกา
ลาตินอเมริกามา
ซึ่งประกอบด้วยอเมริกากลางและอเมริกาใต้ครับ
ครับ